3 2 1
ลิซ่ากินอะไรลูกเอสมา ป้า
Ajumma.
อาจุมาสวัสดีค่ะน้องเมย์ค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะเขาก็มีภารกิจค่ะว่าเอสเมอร์นะคะมันมีปัญหา มันไม่ยอมกินข้าว คือมันไม่ได้ไม่กินข้าวขนาดนั้นนะคะ แต่ว่ามันดูเบื่ออาหารแบบมาดมๆแล้วก็เดินหนีเลยอะซึ่งเขานะคะก็คิดว่ามันป่วยหรือเปล่าเพราะตอนที่มันเป็น FIP นะคะมันก็ไม่กินอะไรเลยแล้วมันก็เบื่ออาหารอย่างเงี้ยเขาก็เลยพามันไปหาหมอเว้ยเพราะคิดว่าแบบเฮ้ยแมวป่วยอีกแล้วหรอหรือว่าแบบโรคมันยังกลับมาอีกสรุปแล้วนะคะพอไปหาหมอหมอบอกว่าหางเอสเมอร์ปกติหางมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ปะแต่หางเอสเมอร์เป็นอย่างเงี้ย หางมันเอียงเว้ยเขาเรียกว่าหางเบี่ยงนะคะ แปลว่าแมวกำลัง นี่ เวลามันติดสัดอะมันจะไม่กินข้าวเว้ยเขานะคะ ก็พยายามสรรหาทุกอย่างเนี่ยให้มันกินนะคะกลัวมันผอมกลัวมันไม่สบายกลัวมันไม่แข็งแรง ก็เลยเอาบาร์ขนมทุกอย่างให้มันลอง สรุปแล้วมันก็ไม่กินเว้ย ทั้งที่บาร์นะคะมันคือสวรรค์ของแมว มันคือเนื้อสดที่แมวชอบมากๆอะเอสเมอร์ bye ค่ะเขาก็เลยจะมาทำอาหารญี่ปุ่นให้แมวกินค่ะ มาดูว่าเอสเมอร์เนี่ยจะกินหรือเปล่านะคะ มันจะทนแซลมอนซาซิมิหอมหวานได้หรือเปล่า ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ในโซนของแซลมอนค่ะ แล้วก็มีทูน่าด้วยให้เลือก จะบอกว่าเป็นของนำเข้าหมดเลยนะคะ นี่ชั่งแล้วนะคะ ก็คือเขาซื้อแล้วก็นี้ไป600กับ แซลมอนนอร์เวย์ค่ะ500ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงบ้านแล้ว จะบอกว่าเงินที่เขาเอาไปซื้อวัตถุดิบให้เอสเมอร์กับลิซ่าวันนี้นะคะ เขาได้มาจาก TikTok เพราะว่า TikTok นะคะมี new feature ใหม่ค่ะ ก็คือ TikTok โบนัสซึ่งจะบอกว่าถุงนี้นะคะ ใช้เงิน TikTok ล้วนๆเขาจะสอนวิธีการเล่นนะคะ จะได้เงินไปด้วยกัน เริ่มแรกนะคะ เราก็กดที่เหรียญสีเหลืองเลย มันก็จะเข้ามาหน้า TikTok โบนัสและนี่นะคะ ก็คือ point ของเขาค่ะ และนี่คือเงินที่เขาจะได้นะคะ พอเราเข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ เราก็ชวนเพื่อนเนี่ยมาเล่น TikTok ค่ะ นี่อันนี้คือโค้ดของเขาค่ะ ถ้าทุกคนนะคะ เข้าไปที่ TikTok โบนัสแล้วก็ใส่โค้ดของเขาปุ๊บเขาและคุณก็จะได้ point ไปด้วยกันค่ะ ซึ่งเราจะเอา point นะคะ ไปแลกเป็นเงินได้ 10,000 point นะคะ จะเท่ากับ 1 บาท นอกจากนี้นะคะ ทุกคนแค่เราเนี่ยเลื่อนดูวิดีโอเพลินๆ เราก็จะได้ point เพิ่มขึ้นมาอีก พอเราได้ point มาเยอะๆนะคะ เราก็กดตรงนี้เลย ถอนเงิน ก็จะสามารถถอนเงินออกมาใช้ได้เลยค่ะ ดังนั้นนะคะ เราต้องสะสม point ไว้เยอะๆเลย เพื่อที่เรานะคะ จะได้ไปซื้อทุกอย่างที่เราอยากได้ค่ะ อะไรมันจะดีขนาดนี้แต่เขานะคะ จะทิ้งโค้ดของเขาเนี่ยไว้ที่ description ค่ะ ก็ไปหยิบมาใช้ได้เลย พอเขากลับมาบ้าน เขาบอกวันนี้เขาจะทำอาหารให้เอสเมอร์สุดที่รักของเขากินแล้วคืออะไรรู้ปะแพเช่ ทำไมมันหาอะไร
ฉันจะเป็นคนทำให้มันกินเอง
ทำไมอ่ะ
มันต้องรักฉันที่สุดต้องรักกู มันต้องรักกู มันต้องรักกู มันต้องรักกู
ทุกคนและนี่นะคะ คือกล่องอวกาศใส่แมวของเขาค่ะ
โอ้ขมคอมากทำบ้าอะไรวะ
เขาเชื่อว่าปล่อยเอสเมอร์ออกมานะคะมันจะต้องเข้ากล่องนี้
จุม่า
อะไร
ไม่โอเคนะเหม็นทุกส่วนเละ
ปล่อยมา
เอสมามาดิ
เอสเมอร์มานี่
มานี่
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 มานี่ มานี่
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เขารู้เลยลูกเอสเมอร์นี่ลูก เอสเมอร์รู้อยู่นี่ลูก เอสเมอร์รู้อยู่นี่นี่
ซิมบ้า
ง
ปิดพนึก
งเอสเมอร์งง
ปิดพนึกเร็วอุ้ย
งงที่นี่ที่ไหนเนี่ยพาไปโรงเรียน
ไม่ต้องเรียนเคารพธงชาติหรือยังตอนเช้าเคารพธงชาติหน้าโทรศัพท์หรือยัง
เอสเมอร์ วันนี้ทำอาหารให้กินนะอยากกินเมนูอะไร มันเป็นอะไรของมันมันไม่สนจะบอกว่านี่คือการทำอาหารให้แมวกินครั้งแรกของเขาเลยนะคะทุกคนซึ่งเอาจริงยังไม่รู้เลยว่ามันจะกินหรือเปล่าเพราะขนาดบาฟที่ว่าอร่อยมันยังไม่กินเลยเมนูวันนี้เขาจะทำให้ไทยเฮ้ยจะชิ
บ้า
เมนูวันนี้ที่เขาทำให้เอสเมอร์นะคะก็คือแซลมอนซาซิมิทุกคนนี่เป็นแซลมอนซาซิมิอย่างดีเลยนะคะซื้อมาจากรูเม่โอ้ เอสเมอร์ลูก เอสเมอร์ลูกเอสเมอร์ลูก เอสเมอร์สนใจนี่ก่อนเอสเมอร์ไม่สนใจเหรอเฮ้ยสนใจว่ะ ชอบปะหนูชอบแซลมอนปะเฮ้ยมันไม่สนใจอ่ะ
เอสเมอร์มันไม่กินของคาวหรือเปล่า
มันไม่ชอบหรอปกติแมวชอบปลาจะตายทุกคน
มันไม่เคยกินหรอ
เอสเมอร์ไง ฟุดฟิตว่ะ มันดูเมินๆมาทัด
สุดมันชอบกินผักวะ
ทำไมอ่ะหรือชิ้น
เฮ้ยมันชอบผักมากกว่ามันเป็นแมวมังสวิรัติ เฮ้ยมีหมอยอะไรติดอยู่เนี่ย
เฮ้ยมาจากไหนอ่ะ
เห็นปะ มาจากไหนอ่ะ
กูเม่
ไม่ผ่านมาตรฐานแล้วทำไม ขายผมอย่างนี้
เจ็บป่ะ ทุกคน ทัดดูแลมันเขาจะยกสิ่งที่มันอาจจะตกใจก็ได้เพราะมันอาจจะไม่เคยเห็นสิ่งมีชีวิตนี้มาก่อน เอสว่า ป้า
เฮ้ย
เฮ้ยฟอง
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
ให้มันจุกปากไป จูบ
วัตถุดิบในการทำของเรานะคะก็มีหัวปลาแซลมอนไก่
อกไก่
อก
เจ้า
ผักโขมค่ะเริ่มแรกนะคะทุกคนเราก็เอาแซลมอนเนี่ยมาสับให้หมดเลยค่ะ เฮ้ยกลัวกลัวกลัว อันนี้เป็นซุปมิโซะแมว ทุกคนพอเราปั้นเสร็จนะคะก็จะเป็นอย่างนี้เลย นี่ เขาจะเอาแซลมอนอันนี้ไปนึ่งค่ะแล้วข้างล่างนะคะน้ำที่เราจะไปนึ่งก็คือน้ำต้มหัวปลาค่ะเป็นไงกินอย่างหรูคนยังไม่ได้กินเลย
เอาให้มันกินนึกว่าไม่ทำไปตั้งนานไม่กินเปลืองตังค์นะวันนี้ซื้อมากี่บาท
กินเหมือนกัน
2,000 กว่าบาทนะ
เขาก็หวังว่ามันจะชอบทั้งสองตัวนะคะ
แล้ว มันหันหน้าหนีไปแล้วมันเอาหัวไปฝั่งนู้นแทนมันเบื่อแล้วเนี่ย
เราก็จะเอาหัวปลาของเราเนี่ยไปต้มค่ะ
น้ำเดือดแล้วไง
อุ้ยอุ้ย ปกติเขาจะเอาหัวปลาเนี่ยไปต้มซีอิ๊วเว้ยทุกคนน่าจะฟินน่าดูแต่เราเสียสละให้แมวสุดที่รักเพื่อให้มันได้กินของอร่อยแล้วมันจะได้กินข้าวเยอะๆนี่
สรุปไม่กินแกต้องกินแทนมันไม่งั้นเปลืองตังค์
ระหว่างที่เรากำลังรอน้ำเดือดนะคะเขาก็จะมาทำตัวซูชิค่ะโดยการเอาอกไก่นะคะลอกหนังออกให้หมดเลยหนังไก่นะคะเราไม่ควรให้แมวหรือหมากินเพราะว่ามันมีพวกไขมันอยู่เนาะ ต่อมานะคะเราก็จะเอาไก่ของเราเนี่ยสับเป็นชิ้นเล็กๆแบบไก่สับอะ อะไรพี่
ไปเรียนนักแสดง
ลิซ่า ทุกคนน้องยังไม่ได้เจอกันนะคะลิซ่าเอสเมอร์เนปาร์เอสเมอร์ลิซ่านะคะมีเสื้อแล้วนะทุกคนไปซื้อได้นะคะ น่ารักมากๆ
งั้นเสื้อนี้ก็ซื้อได้เหมือนกันครับ
จะบอกว่าตอนนี้นะคะเสื้อผ้าของเราซื้อได้ที่ Matchbox แล้วด้วย
ใช่
เราเปิดให้ ลิซ่า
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 โอ๊ยจับไว้จับไว้
ลิซ่ากินไหมกินเฮ้ยกินกินกินมันชอบฮะ
เฮ้ย โอ้มันกินโอ้ยมันกินใหญ่เลย
มันชอบมากตัวนี้ชอบกินดิบมากทุกคนไก่ดิบก็ชอบ
ไม่อร่อยเหรอ อ๋อมันเล็งลูกนี้มันเล็งลูกนี้มันจะเอาอันใหญ่นี่อันนี้นี่ลูกนี้ลูก
อันนี้ อ๋อ ไม่ชอบมากเลยอะ ตอนนี้นะคะเขาก็สับไก่เรียบร้อยแล้วต่อมาเขาจะเอาไก่เนี่ยมาปั้นเป็นซูชิเป็นเหมือนข้าวก้อนข้าวของเรานะคะ
มันชอบงอแงเหรอ
น่ารักอ่ะ
ลิซ่า ลิซ่า เฮ้ยรู้เรื่องว่ะ
ทุกคนลิซ่ามีปัญหานะคะเขาเพิ่งเคยเลี้ยงแมวขนยาวใช่ปะแบบเวลาเอือเหมือนขี้จะเปิดขนตูดก็ทำให้เราต้องโกนขนตูดน้องนะคะ
ตอนนี้คือตูดมีตูดลิงแล้วลิซ่านี่ตอนเราซื้อมาจากต่างประเทศอ่ะเขาให้กินบาฟตั้งแต่เด็ก4 เดือนมั้งเขาให้กินบาฟตลอดเลย
มันก็เลยชอบกินดิบ
เอสมันไม่ได้กินดิบตั้งแต่เด็กเพราะว่าต้องกินอาหารที่เป็นยา <laughs> ต้องกินอาหารบำรุงร่างกายเท่านั้นนะครับโคตรน่าสงสารเลย
ตอนนี้นะคะอันนี้คือซูชิก้อนของเขาครับและแน่นอนนะคะว่าเราจะเอาทั้งหมดเนี้ยไปนึ่งค่ะอุ้ยเดือดแล้วมาเดือดแล้วทุกคน หัวปลากำลังเดือดเลยนะคะ ก็จะนึ่งเลย
กลมๆด้วยเหรอ
ทุกคนตอนนี้นะคะมีแมวแบบงอแงนี่ดิหาทางออกใหญ่เลยอยากกิน ไงลิซ่า ไปไหนไปไหนอย่าเพิ่ง เอา ทำนะลูกนะลูก ลิซ่า ท่า ช่วยก่อน
หดหัวกลับเข้าไป หดหัว
น่าฟินมากอ่ะ
เออแต่มันกัดไม่เข้าอ่ะฟันมันไม่ค่อยนี่
ชอบ มันกัดไม่เข้านะคะทุกคนมันเลียได้อย่างเดียว
ไอ้ตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่าไม่ชอบไม่ค่อยกัดอ่ะฟันมันเล็กเนาะ มันกัดเรายังไม่รู้สึกเจ็บเลย <laughs> เหมือนเอาเหงือกมากัด อุ่นยายลิซ่า
เชียวนะ
เฮ้ย
โอ้ยน่ารักอ่ะ
<laughs> ออกมาเร็วลิซ่ามา
ทุกคนตอนนี้นะคะแซลมอนกับไก่ของเรานะคะก็สุกเรียบร้อยแล้วนี่ก้อนข้าวอันนี้ก็คือซุปมิโซะเราจะมาจัดเสิร์ฟกันนะคะเริ่มแรกนะคะเรามาเริ่มกับซูชิก่อนจานนี้ของลิซ่า โปะด้วยแซลมอนซาซิมิส่วนของเอสเมอร์นะคะทุกคนจะต้องไปทำแซลมอนให้สุกก่อนเพราะว่าเอสเมอร์ไม่ยอมกินดิบแล้วซุปมิโซะของเรานะคะเขาก็จะเอาแซลมอนบอลนะคะใส่ลงไปเลยให้เหมือนเต้าหู้
เหมือนลูกชิ้นจะชัด
ไม่เต้าหู้ใหญ่ๆที่อยู่กลางซุปมิโซะไงยังไม่เคยเห็นเนาะ แล้วก็น้ำจากหัวปลาต้มนะคะเราก็จะตักขึ้นมาเลย
โอ้โหใสเป้งไงนะ
นี่
น้ำหัวปลาใสใช่นะ
ก็รอให้มันเย็นนะคะแล้วเราจะให้เอสเมอร์และลิซ่าลองกินดูค่ะว่ามันจะเลือกกินจานไหนก่อน ซูชิและมิโซะเสร็จแล้วนะคะแต่เราห้ามลืมอาหารญี่ปุ่นนะคะจะต้องมีวาซาบิ
นี่แมวกินวาซาบิเหรอ
ใช่แต่เป็นวาซาบิจ้ะ
แต่มันขึ้นจมูกไม่ได้นะตัวเนี้ยไปดู มันไม่มีจมูก
จมูกหายไปไหนพอเราเอาผักโขมนะคะมาต้มจนเปื่อยก่อนนะเดี๋ยวเราจะมาทำวาซาบิกันค่ะตอนที่เราเอาไปต้มนะคะจะต้องต้มกับน้ำหัวปลาเท่านั้นค่ะเพราะว่าถ้าแมวนะคะกินแต่ผักมันจะไม่กินมันจะชอบกินอะไรคาวๆอ่ะ
ให้เขาตัดทำสีมันดูวาซาบิดิ
วันก่อนจะให้แมวกินนะคะเขาอยากชิมว่ารสชาติที่เขาจะให้มันกินเนี่ยเป็นยังไงค่ะ อยากลองน้ำซุป นี่หอมมาก จืดสนิทเฮ้ยความเข้มข้นเลยเว้ยมันเหมือนน้ำเปล่าที่มีน้ำมันปลาเดี๋ยวมาลองชิมหัวปลาเมื่อกี้นะคะว่าเราต้มแล้วมันเป็นยังไงมั่ง อันนี้ไม่แย่ทุกคนอันนี้ดีมันคือแซลมอนดีๆนี่เอง มันเครียดจังเลยอ่ะมันเครียดมากเลยอ่ะ
มันไม่อยากกินอาหารฝีมือแก
ไปลูกไปกินกันลูก
เห็นป่ะกินได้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 
กินได้เลยช่วยกินได้
เดี๋ยวกินข้าวก่อนกินไหนกินไหน
กินไหนเลือกก่อนเลือกก่อนมองอย่างอื่นอย่ามองอย่างอื่น เน่ๆชิมหน่อยชิมหน่อย
ชิมหน่อยเอสว่าชิมหน่อยเอสว่าชิม
นี่ซูชิซูชิ
ไอ้ซูชิซูชิ
ซูชิไก่ที่หนูชอบไหมลูก
นี่กิน
มันไม่ชอบตอนไหนวะ
ข้าวอ่ะ ไป
เอซ่า
มึงกลับบ้านไปละไม่ให้ความร่วมมืออะไรเลยไปกลับบ้าน
เฮ้ยมันไม่กินเลยเหรอปล่อยมันอีกรอบได้ไหมอ่ะขออีกครั้งหนึ่ง เอซ่ากิน
เห็นป่ะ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 
เอซ่า ดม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  เอซ่าดม
เห็นป่ะซูชิเห็นป่ะซูชิ
เอซ่าซูชิ
เห็นป่ะซูชิ
ซูชิ
เห็นป่ะซูชิมาพอละ หมดประโยชน์แล้วเอสกลับเลย
ทุกคนเอซ่าไม่ชอบกินนะเศร้าอ่ะนี่เป็นแซลมอนที่แมวทุกตัวชอบมากเลยนะคะน้อยมากที่จะไม่ชอบแต่เอสเมอร์ไม่กินเห็นป่ะทุกคนเขาบอกแล้วเอสเมอร์มันขั้นหนักแล้วอ่ะ ให้น้องผ่อนคลายก่อนนะคะทุกคน
มันดูเครียดกว่าเดิมอีกไป3 2 1
ลิซ่ากินอะไรลูก
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ลังเลเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยไม่ลังเลเลยมันชอบซุปมิโซะของเขา
เฮ้ย
อ้าวแล้ว
มันเอาทุกอย่าง มันกินทุกอย่างเลยเอาเลือกไปดูอะไรดีมันวาซาบิมันชอบวาซาบิวะ
อ้าว เฮ้ยวาซาบิวาซาบิวาซาบิก็กิน
เลือกไปดูเขากินอะไรดีวะ กินต่อกินต่อเฮ้ยมันชอบน้ำอ่ะไอ้นี่มันชอบกินแบบที่มันไม่ต้องเคี้ยวแน่เลย
นี่มันกินใหญ่เลยอะทุกคน ซูชิหน่อยไหม โอ้อิวอิว ไป
เฮ้ย ยังกลับไปกินปล่อยปุ๊บไปกินเลยอ่ะ
เฮ้ยมัน ต้องชอบจริงมันต้องชอบจริงอะ
มันไม่ลังเลเลยนะอยากจะลองหันด้านอีกด้านนี้ว่ามันจะไปทางไหน เฮ้ย
สุดยอดโอเคค่ะทุกคนก็เป็นยังไงบ้างคะกับการทำอาหารให้แมวกินครั้งแรกนะคะถ้าใครอยากให้เขาเนี่ยทำอาหารอะไรให้แมวกินอีกเนี่ยก็บอกไว้ได้เลยนะคะครั้งหน้าอาจจะเป็นอาหารต่างชาติชาติอื่นฝรั่งเศสอิตาลีเปรูอะไรอย่างนี้
พอแล้ว
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อาจุมาด้วยนะคะอย่าลืมไปซื้อกันได้นะคะเสื้อเอสเมอร์เดปาแล้วก็ลิซ่าค่ะที่ Oppa Studio _official ค่ะ
สวัสดีด้วย
ใช่บ๊ายบา
มันพร้อมโดดแล้วนะดูตูดมันดูขามันพร้อม
ยดีใจอ่ะ พุ่งเต็มพุ่ง
พุ่งนะ นี่อ่ะเนี่ยไปกินต่อ
กรรมการ มันกินยากเมื่อกี้ น่ารักอ่ะ คิ้วยังไงอ่ะ
กินด้วยดิกินด้วย
ถ้าลองแย่งมันกินดิ
โคตรกากินจนแก้มเป็นสีแซลมอน
กินมา จริงด้วย
เพิ่งอาบน้ำเอง
เอสมากินข้าว เขาจะเอาอาหารเม็ดที่เอสเมอร์กินประจำของมันเนี่ยผสมกับน้ำต้มปลาเมื่อกี้แล้วก็แซลมอนที่เขาต้มเมื่อกี้ค่ะดูว่านางจะกินไหมถ้ามันมีอาหารเม็ดอยู่ เฮ้ยอยากกินนะ เฮ้ยอยากกินแล้ว มันกินนี่ กินแน่ ไม่อร่อยหรอเอสเมอร์ เอสเมอร์ไม่อร่อยจริงๆใช่ไหมเนี่ยมันไม่ถูกใจหนูหรอลูก แล้วมาดมอะไรตรงนี้ ออกไป ไปกินข้าว กินแล้วกินแล้วทุกคน เอสเมอร์กินแล้ว สงสัยน้องจะติดอาหารเม็ดจริงๆแล้วค่ะทุกคนถ้าไม่มีอาหารเม็ดอยู่ด้วยมันไม่กินเลยอะแต่ก็ดีใจนะที่หนูกินอะ